ของผมนั้นก็คือทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ ตอนนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกือบที่จะเสร็จแล้ว เราเดินมาได้ไกลแล้วครับ ตามกลยุทธ์และตอนนี้ใกล้ถึงเวลา ที่เราจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้บ้างแล้ว ผมขอบคุณทุกท่าน ที่กรุณาใจเย็นกับผม ให้ผมได้เอาแผนโครงการที่ยิ่งใหญ่ผลักดันมาสู่การปฏิบัติจริง ผมไม่ใช่คนที่แสดงออก หรือนำเสนออะไรได้ไม่เก่งมากนัก แต่ผมรู้ว่าผมจะต้องทำอย่างไร เพื่อให้เรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นจริงได้ บางครั้งผมอาจจะพูดอะไรที่ฟังดูแล้วตลก แต่ผมขอให้ทุกท่านได้รู้ว่า ผมบริสุทธิ์ใจ และหัวใจของผมนั้นอยู่กับประชาชนทุกคน และอยู่กับประเทศไทยครับส่วนผมจะขับเคลื่อนรัฐบาลให้ทำโครงสร้างพื้นฐานที่ดีที่สุดให้สำเร็จ ช่วยทำภาคอุตสาหกรรมต่างๆ ให้แข็งแรง และช่วยภาคการธนาคาร